ยังไม่มีหัวข้อนะคะ เรามาดูว่าไพ่จะบอกอะไร มหัศจรรย์เมจิกนี้น่าจะ จักรวาลเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารหรือบอกอะไรคุณสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หมอโบใช้โอนโซให้ด้วยนะ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยได้เปิดสักเท่าไหร่ มาลองดูซิ จะสัมพันธ์กันหรือเปล่า อ่า เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณหรือเบื้องบนกำลังบอกอะไรคุณเนาะ อ่ะ อันนี้อยากออก เมื่อกี้นี้อะไร วู้ พระเจ้าทัน พระเจ้าหลวง พระเจ้าหลวงทันใจขึ้นมาเลย หลายคนหลายท่านกำลังจะไปไหว้หรือขอพรนะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณต้องบอกไว้เลยว่า มันจะรวดเร็วมาก เกินคาดค่ะ อืม พระเจ้า พระเจ้าหลวงทันใจ น่าจะอยู่ภาคเหนือนะเนี่ย บางคนก็มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะได้ไปสถานที่ที่นี้นะ พระตรีศักดิ์นะคะ ทำลายความชั่วร้าย โอเค คุณได้รับการคุ้มครองนะคะ คนที่ไม่ดี คนที่คิดไม่ดีกับคุณ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ลอบกัด ทำลายลับหลัง อิจฉาริษยานะคะ ไม่สามารถเข้าถึงคุณได้ นะคะ บอกไว้เลยว่าใครที่คิดไม่ดีมันจะเหมือนจะจะแพ้ภัยอย่างรวดเร็วทุกอย่างจะแบบคายออกมา คายปม คายตะขาบออกมา <laughs> คาย คายออกมา พระสุวรรณ พระสุวรรณกัลยา อันนี้จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องความงาม การเสียสละ ความสวยงาม ช่วงนี้จะรู้สึกว่า หลายคนนะ รู้สึกรักสวยรักงาม เออ รู้สึกรักสวยรักงาม รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีบางคนนะคะ เหมือนอยากจะเปลี่ยน ตัวเองให้แบบดูดีดูสวยดูหล่อ เออ รวมไปถึงช่วงนี้คุณกำลังเข้าสู่การทำความดีบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของการเสียสละ อืม เกิดขึ้น อ่ะ ทีนี้มาดู มาดู keyword หน่อยนะคะ มาดู keyword หรือว่าคำขยายหน่อยว่า ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณเอ่ย โอ้ The World ขึ้นมา หลายคนนะคะ คุณกำลังเข้าสู่การเริ่มแล้วก็การจบ อาจจะจบบางอย่างแล้วก็เริ่มต้นบางอย่างแบบทันที หลายคนกำลังแบบเดินทาง เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับการศึกษาผลงานโปรเจกต์โครงการต่างๆนานา การเริ่มต้นงานใหม่ การจบแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้เช่นกัน อืม พลังงานนี้ King of Pentacles โอ้ สามคทานี้ดีมากเลยนะคะ ความคืบหน้าของบางอย่างกำลังมาหาคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกคุณ ข่าวดีกำลังมานะคะ แต่ว่าทำให้แบบคุณมีเงินนะคุณ ความสำเร็จมันเกิดขึ้น พลังงาน new energy ใหม่ได้เกิดขึ้น โอ้ยเลิศจังเลย ไพ่สวยมาก โอ้โหแปดคทาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆคุณอันนี้มากับพระเจ้าทันใจ ขึ้นมาแปดคทาคือความสำเร็จอย่างรวดเร็วสิ่งที่เข้ามาปุบปับฉับพลันแล้วก็อย่างรวดเร็วแต่ว่าผลลัพธ์มันเป็นผลลัพธ์ที่ดี กำลังจะเกิดกับคุณนะคะอาจจะเป็นผลลัพธ์เกี่ยวกับทางการเงินหรือผลลัพธ์เกี่ยวกับโครงการโปรเจกต์อะไรต่างๆนานาของคุณนะคะมันสำเร็จมันรวดเร็วแบบง่ายดายมากๆการสื่อสารการค้าขายการได้รับการติดต่ออะไรบางอย่างนะคะสิ่งสิ่งนี้น่าจะมาจากแบบ อาจจะเป็นสิ่งใหม่ก็ได้นะสิ่งใหม่ของคุณโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่งานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ค่ะเลิศมาก เลิศมากกดกระดิ่งได้ไหม โอเคเลิศมาก อ่ะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วนะคะบางคนก็จะได้ข่าวหรือว่าได้มีแบบการเดินทางเกี่ยวกับทางไกลต่างประเทศเออจากยื่นวีซ่าไปนานแล้วไม่ทักมาสักทีอะถึงเวลาแล้วค่ะที่แบบ การติดต่อมานี้อาจจะได้เดินทางอย่างรวดเร็วไม่ทันแบบตั้งตัวเลยก็ได้นะ อืมถือว่าเป็นข่าวดีมากๆงานความสัมพันธ์คือทุกอย่างนะคะสามคทานเป็นความก้าวหน้าของทุกอย่างเกิดขึ้นได้ นะซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ดีมาก อ่ะ ทำไมดีเรื่องนี้คะขอต่ออีกหน่อย อะไรที่คุณควรรู้กับผลลัพธ์นี้คะ อะไรที่คุณควรรู้กับผลลัพธ์นี้คะ สุขภาพค่ะ ชัดเจนมากเลย นะคะอันนี้คือกรมหลวงชุมพรนะหลายคนอาจจะแบบคุ้นหรือว่าคุณไปสักการะมาช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคุณจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย นะคะทำ self love เยอะๆดูแลสุขภาพหรือว่าสุขภาพกำลังจะดีขึ้นมากๆนะคะการค้าขายช่วงเนี้ยไปเกี่ยวข้องกับการค้าขายการงานการเงินนะเห็นไหมอย่างที่บอกนี่คือผลลัพธ์ของคุณจากห้าใบที่ถอดมา อ่ะเจ้าที่ตายายค่ะช่วงนี้บุญสัมพันธ์นะดูแลคุ้มครองคุณค่ะแล้วก็รักษาบ้านเรือนให้คุณด้วย เจ้าที่ตายายคุณดีมาก หรือบางคนถ้าไม่ใช่ตายายก็เป็นเจ้าที่ของคุณนั่นแหละที่บ้านของคุณสถานที่ที่คุณอาศัย ใบสุดท้ายค่ะอันนี้พระพรหม คุณจะสังเกตว่าเฮ้ยมีไพ่สุขภาพขึ้น บางคนก็ขอพรในเรื่องของสุขภาพบางคนมีเกณฑ์ไปทำแบบทำสวยศัลยกรรมก็มีเอาละค่ะไพ่พระพรหมขึ้นเกี่ยวข้องกับความความสงบความร่มเย็นเป็นสุข เลิศ จากนี้ไปนะสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นนะคะชีวิตที่เคยแบบว่าวุ่นวายติดติดขัดขัดมีศัตรูในที่ลับหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมาลายหายไปแล้วชีวิตคุณจะเข้าสู่คำว่าความร่มเย็นเป็นสุข นะช่วงนี้บางคนก็อาจจะมีการแบบไปสักการะพระพรหมบ้างท่านพรหมบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อืมนี่ หรือว่าบางคนก็แบบแต่เจ้าที่คุณใจดีมากเอ็นดูคุณใจดีมากๆนะคะเลิศ อืมมี message อะไรที่เขาอยากจะบอกถึงคุณไหมคะ เจ้าที่ มีไหม The Emperor ว้าว มีอำนาจมากเลยนะ ทำสมาธิให้หน่อย ทำสมาธิสวดมนต์ให้หน่อยนะ Hanged Man ขึ้นมา โชคลาภ The Wheel of Fortune นะโอ้ยไพ่ Major ขึ้นทั้งหมดเลยอะที่ที่คุณอยู่นะคะ เจ้าที่ของคุณบอกว่ามันมันเป็น destiny ของคุณนะคะ การหมุนเวียนของโชคชะตานะคะ คุณอยู่ที่นี่นะคะ บรรพบุรุษของคุณอยู่ที่นี่มานานแล้ว อืม หลายรุ่นแล้วด้วยซ้ำหรือว่าคุณเคยมีความสัมพันธ์ เอ้ย ความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยกับสถานที่ที่นี้มา คุณเคยมาก่อนนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย อืม อยู่แล้วก็ดีให้โชคให้ลาภนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขรวมไปถึงแบบมีความมั่นคงนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยก็ทำให้มันมั่นคงทำให้มัน อ่าเขาเรียกว่าสมกับเขาดูแลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำสมาธินะคะ แล้วก็อุทิศให้เขาเออ แต่เขาก็ไม่ต้องการอะไรมาก เหมือนเขาก็มีพลังบุญเยอะอยู่แล้วนะคะ เอาล่ะ ก็ถือว่าเป็น energy ที่ดีมากๆนะ ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์นะคะ กดแชร์ยืนยันนะคะ ดวงดีของคุณด้วยนะ เลิฟๆค่ะ